อ้าว
เออ
ตั้งวงเดี๋ยวนี้เลย
เอาเลยเหรอ เล่นเลยใช่ไหม
ก็เออสิ
ป้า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 
ให้อะไร เร็วขึ้นอีก
นี่ไง
เร็วอีกหน่อย
ป้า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 คุณเจอครับ
เร็วกว่านี้ ดีดีมาก
ป้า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  ป้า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 คารวะน้องปอย นั่นเย้ยอ้าวกินไปหมดเลยเย้ยเฮ้ยเย้ยเย้ยความไม่ทัน โอ้แอนซะกูตาเหลือกเลยตาเหลือกเลย ว้าว โอ้โหโอ้โหโอ้ดูไม่ทันเลยโอ้โหโอ้โห
ติ้วติ้วติ้ว
พลิ้วมาก โอ้ยตาเหลือกอีกแล้วว้าวโอ้โหช่วยบอกทีว่าไพ่หรือกระทง นอนฟาบ ลมแดก
แดกกูด้วย
ขอต้อนรับคุณเกาสู่คาสิโนของฉัน
เช็ดให้พี่เก่าจริง
ขออภัยในความไม่สะดวกนะคะ
ความจริงก็ไม่อยากจะคุยโม้หรอกนะว่าจะมาเล่นไพ่ที่นี่ให้ได้สักหมื่นสองหมื่น
หาโอกาสได้ยากมากนะ ที่จะได้ร่วมมือกับคนเก่งอย่างพี่ ถ้าพี่เก่งจริงน่ะ <laughs> ล้านหนึ่งไปเลย
ถ้างั้นก็ต้องแสดงฝีมือกันหน่อยแล้วอย่ามาเสียใจที่หลังก็แล้วกัน
อาจารย์ผมจะหลบไปให้อาจารย์เกิดนะครับ ไปแล้วแวบ
เอาละแทง มาเลย